เชิญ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 ซื้อก็ขายขอก็ให้ทั้งแถมทั้งแจก ปวดหัวปวดฟันปวดท้องเคล็ดยอกบวมพองใช้ยาหม่องหางเจี๊ยหอตึงทาตลับเดียวก็หายจ้า เล่เข้ามาเล่เข้ามาจะขายให้ถูกถูก สามอย่างห้าบาทไม่ขาย สามอย่างสิบบาทก็ไม่ขาย แล้วเท่าไรจะขายเล่าอ๋อขายเพียงห้าสิบสตางค์เท่านั้นจ้า ชีวิตของคน ขายยามันน่าน้อยใจ ต้องดิ้นรนทนไป หากินเลี้ยงกายเรื่อยมา บ้างขายตามรถเมล์บ้างเล่ลงเรือโฆษณา บ้างเดินบนเหมือนดังคนบ้าหาเลี้ยงกายาไปวันวัน บางคนเล่นกล รวมพลให้เข้ามาดูเที่ยวไปจับเอางูกับพังพรมาให้กัดกัน เล่นกลจนงูตายยาขายก็ไม่ได้กี่อันเที่ยวแจกขายเหมือนขอทานนั่นใครว่าฉันบ้าบอไม่สนใจ คุณตาคุณยายอ้าวอย่าเกรงใจนะมารับแจกยาอย่าเพิ่งนึกว่าผมเป็นคนบ้าเอาโยกเอายามารอขายให้ ผมคนขายยาไม่ใช่คนบ้าหรอกนะครับคุณยายห้างขายยาของผมโตใหญ่ไม่ว่าใครก็เคยได้ยิน ห้างเกียร์หอตึงเป็นห้างชั้นหนึ่งของเมืองไทยอยู่ถนนท่าทรายยาเขามีขายอยู่ทั่วทุกถิ่น คุณยายไม่สนใจ ห้างไหนไม่เคยได้ยินผมพ่นฝอยเสียจนพุงปลิ้นเลยไม่ได้กินสตางค์ของคุณยาย บ้านป่าเมืองไกลผมเที่ยวบุกไปขายหนังบริการเพื่อขายยาถูกให้ถึงมือท่านบางคนรำคาญพังเจ้าหนังวอดวาย บางทีกัดกันเพราะไปประชันกับหนังในโรงฉายโดนเฉ่งกระบาลก็มีมากมายช่างไม่เห็นใจคนขายยาเลย ผมเบื่อละอาชีวิตของคนขายยาทั่วไป จะเปลี่ยนอาชีพเสียใหม่ จะทำอะไรดีเล่าเอ่ย เขาว่าคนขายยา พูดมากเสียจนปากเคยแก่แล้วเห็นจะต้องเลยเปลี่ยนอาชีพไปเป็นหมอดู